โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ช่อง K-BOSS นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเรียกว่าอะไร เอาแอร์กันนะครับผมก็เป็นช่วงเวลาดึกๆเลยนะครับก็ประมาณตีหนึ่งตีสองนะครับผมซึ่งจะมีใครอยู่หรือเปล่านั้น ไปดูกันเลยนะครับผม แล้วเมื่อกี้ผมมีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับผม เมื่อกี้ผมไปตี FC นะครับผมในเซิร์ฟเนาะแกก็บอกว่าเป็น FC ผมนะครับผมก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะครับผม ว่าผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้หรอกแต่จำชื่อแคนได้อยู่แคนเสือขาวนี่นะครับแล้วก็อีกคนนึงก็ ไม่มีแคนนะครับผมออกประมาณ400ชั่วโมงผมก็ได้ไปแบบ ไปเช็คดูปกอยู่นะครับผม ซึ่งแกก็ตกใจนะครับผมไม่เจอผมในเซิร์ฟนี้นะครับผมก็งงนะครับตกใจผมทำไมพอดีผมไม่ได้แบบตึงอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็พอยิงได้นะครับผม แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับผมว่าผมจะรอดหรือเปล่าหรือว่าผมจะ ร่วงเหมือนมะม่วงนะครับผมไปดูคลิปกันเลยนะครับ โอเคครับผมเราก็ยิงไป1ตัวนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจะมีคนอยู่ข้างบนนี้ครับผมเล็งอยู่ครับจังหวะนี้ยังไงผมก็จะมาพากย์เสียงสดโอ้โหยิงกลางอากาศครับผมจังหวะนี้ยังไงยิงไม่โดนครับ รู้สึกว่าจะติดขอบของ มุมสิ่งก่อสร้างนะครับผม ซึ่งผมก็พยายามเล็งอยู่นะครับผม ซึ่ง บ้านเขาก็อยู่ข้างๆเรียกว่าอะไร ข้างๆไบโอเลยนะครับผม ซึ่งผมก็ขับคนมากับหวานใจนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงต้องดูเรื่อยๆนะครับผมพอดีแบบนี่ครับผมไป1เมล็ดครับผม ดูครับผมมันต้องรีบซ้ำนะครับเผื่อเขากดชุบนะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็ดูเวลาแอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รู้สึกว่าจะมีคนบินอยู่ข้างบนนั้นผมยิงไปครับไม่โดนครับ ยิงว่าวนะครับผม ผมก็จะพลาดเสียงนะครับผมอาจจะแบบลิ้นพันหน่อยนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับผม พอดีผมแบบไม่ใช่แบบเรียกว่าอะไรตัวตึงการพากย์กันเนาะ ผมก็แบบตอนนี้ก็พยายามแบบโคบนะครับไม่ให้เขาออกมาเก็บของผมก็ยิงไปหนึ่งครั้งนะครับผมก็โอเคครับตอนนี้แบบเรายิงโดนตัวเองครับผมเราต้องให้เรียกว่าอะไร ให้คนที่นั่งอยู่นะครับลงนะครับผม หรือหวานใจผมนั่นเองนะครับหวานใจผมก็ ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแกก็น่าจะกระโดดลงนะครับผม โอเคครับตอนนี้ลูกบ้องผมหมดแล้วนะครับผมแต่ผมแบบมีในเซฟอยู่ไงครับ เดี๋ยวผมก็น่าจะประมาณแบบเรียกว่าอะไร เติมลูกบ้องนะครับผม ซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมก็แบบต้องโคบแบบให้ถึงสุดท้ายเห็นไหมครับลูกบ้องมันยังศูนย์อยู่นะครับเราต้องขึ้น ลงแล้วขึ้นใหม่นะครับผมมันถึงจะขึ้นนะครับผม แล้วตอนนี้เราก็รู้สึกว่าแบบจะมีศัตรูของเขากำลังแอบนะครับมันเขานอนนะ ที่แต่ผมเห็นอยู่ไงเพราะผมตาค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนี่ครับผมก็ขึ้นใหม่นะครับผม อันนี้กดผิดนะครับผม กดหมอบงง โอเคครับผมตอนนี้ลูกบ้องเราก็ได้มา 11 ลูกแล้วครับผมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็ โคบไว้นะครับผมไม่แบบ เรียกว่าอะไร ตอนนี้หวานใจผมน่าจะไล่เก็บของครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าแกทำอะไรอยู่ โอเคครับผมน่าจะมีคนอยู่ข้างนั่นไงครับไอหนึ่งครับผมตอนแรกผมคิดว่าพูดว่า น่าจะมีคนอยู่ข้างบนไงแต่ที่ไหนได้แบบอยู่ข้างๆแท้งนะครับผม ตอนนี้ผมก็น่าจะลงไปยิงนะครับผมแล้วก็เก็บของนะครับผม โอ้ ก็มีของมากมายนะครับผมแล้วเราก็เคลื่อนหุ่นต่อนะครับผม รู้สึกว่าศัตรูลงมาครับโอ้โหลูกนี้ยิงไม่โดนครับแต่ยิงว่าวครับแต่ยิงลูกสองโดนครับผมก็ถือว่าแก้ไขกันได้นะครับผมแก้หน้ากันเนาะ ทีนี้ผมก็มาดูแอร์เหมือนเดิมครับผมก็ให้หวานใจผมเรียกว่าอะไร ดูแอร์ดูแลแอร์นะผมหรือเปล่า ไม่ขึ้นด้วย โอ้โหยิงซอมบี้ครับผมถือว่าแบบตึงเกินนะครับผมยิงซอมบี้เนี่ยโอเคผมก็มายิง กดหน้าบ้านนะครับผมไม่ให้เขาออกมาแบบยิงหวานใจผมอะเนาะ โอ้โหเขาก็เอาบ้องยิงสวนผมนะครับผมแล้วผมก็ยิงกลับนะครับผมยิงมายิงกลับไม่โกงกันนะครับผมก็เท่าเทียมกันนะครับผมก็ยิงมายิงกลับนะครับผม นี่ผมก็เก็บของนะครับผมโอ้โหได้คิววีมาตั้ง2กระบอกครับผมผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาพกมาเยอะจังนะเนาะ ปกติคนปกติเขาแบบปืนหนึ่งมันน่าจะคนหนึ่งน่าจะพกประมาณ1ปืนเนาะ ว่าเขาจะเอามายิงยิงยิงอะไรก็ไม่รู้ ว่าเขาน่าจะมาผิดนะครับผม ทีนี้ผมก็ไม่แน่ใจไงตอนนี้ลูกบ้องผมก็เหลือประมาณ1ลูกสุดท้ายนะผมรู้สึกแบบ โอ้โห เกินไปไหมเหลือหนึ่งลูกเองครับผม โอเคผมตอนนี้หวานใจผมก็เก็บแอร์แล้วก็กำลังวิ่ง วิ่งวิ่ง4คูณ100เข้าบ้านนะครับผม ยังไงครับ ถอดแบบแต่งชุดเหมือนแบบอะไรวะแต่งชุดเหมือนแบบ แต่งชุดติ๋มเกินนะครับผมแบบไม่ได้ใส่เซ็ตไง เปิดแบบเซ็ตน่ะ แต่งชุดก็ติ๋มนะครับผมชุดเหล็กอะเนาะ ชุดเด็กแบบดั้งเดิมอะไรเงี้ยตึงไม่ไหวครับผมโอเคครับผมผมก็ได้แอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ซึ่งเราก็ไปดูครับว่าผมจะทำอะไรต่อนั้น